ก็เดินกลับหลังหันไปยืนตรงหน้าต่าง เอาไม่ต้องไปอยู่กับที่เอาหันหน้ามานี้ครับ พระอาจารย์ก็จะไป สอบถามอันตรายิกธรรมทีละท่าน ตอบนัตถิพันเตห้าครั้ง อามะพันเตแปดครั้งแล้วก็ชื่อตัวเองอหังพันเตสมมติว่าปิยะโรจโนอหังพันเตปิยะโรจโนนามะแล้วก็ชื่ออุปัชฌาย์ก็มีถ้าเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ก็บรหมกุตโตถ้าท่านเจ้าคุณอาจารย์พระอุปัชฌาย์พระเทพสังวรยานก็อธิจิตโต ถามตอนนี้ตอบพร้อมกันนะครับซักซ้อม อาจารย์ก็จะสวดมาเรื่อยๆจนถึงว่าสันติเตเอวะรูปาอาบาธากุฏัง กันโด กิลาโส โสโส อะปมาโร มนุสโสสิ ปุริโสสิ พุชิโสสิ อะนะโนสิ นสิราชพโต อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ ปริปุณณวีสติวัสโสสิ ปริปุณันเตปัตตะจีวรัง กินนาโมสิ นาม โกนามะเตอุปัชฌายโย อะหังนะไม่ใช่อาหังไม่ใช่ครับอะหังสระอะ อุอะหังพันเต ทิ ไม่ใช่อาอะ และอุปชาก็อุปัตปัตทิ้งอ่ะอุปัชฌายโยเม ถ้าถ้าเรายังไม่คล่องว่าช้าๆแต่ถูกต้องอุปัชฌายโยเมพันเต อายัสมา อธิจิตโต นามะสมมติว่าหลวงพ่ออธิจิตโตนะครับ เสร็จทั้งสามท่านแล้วพระอาจารย์หรือเรียกภาษาปากเราว่าพระคู่สวด ภาษาทางการเรียกว่าพระกรรมวาจาจารย์พระอนุสาวนาจารย์ก็จะกลับมาในท่ามกลางสงฆ์สวดเรียกเราเรายังไม่ต้องเดินตามท่านมา พอ ท่านเรียก จะรู้ตอนไหนมีเจ้าหน้าที่กำกับอยู่ไม่ต้องกังวลครับ ขั้นตอนพิธีการ ทีนี้ก็พอเขาเรียกมาเราก็เดินประนมมือมาพร้อมกันทั้งสามท่าน มาถึงที่โบสถ์พระอุโบสถวัดบวรเนี่ยก็จะแบ่งครึ่งครึ่ง ก็จะมี